สวัสดีค่ะ พบกับนัทนะคะ ตอนนี้นะคะนัทพามาชมนะคะ โครงการบ้านค่ะคาซ่าแกรนด์อ่อนนุชวงแหวนค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเป็นของ Q House ค่ะ ตัวตำแหน่งที่ตั้งนะคะจะอยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกค่ะ แล้วก็สามารถนะคะเข้าทางถนนกาญจนาภิเษกได้นะคะ หรือว่าถนนสุขาภิบาลสองได้ค่ะ ซึ่งจะเชื่อมต่อไปเส้นอ่อนนุชนะคะ พระรามเก้ามอเตอร์เวย์นะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะใกล้กับตรงเมกะบางนานะคะ แล้วก็ใกล้สุวรรณภูมิค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นแบบบ้านนะคะ หกสิบสี่จุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ หน้าบ้านจะหันไปทางทิศเหนือนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะมี สาม ห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสี่ห้องค่ะ ซึ่งห้องนอนทั้ง สาม ห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็จะมี หนึ่ง ห้องครัวนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ แล้วก็ที่จอดรถสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ บ้านที่นี่นะคะ ในโครงการนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สองร้อยห้า ยูนิตค่ะ เดี๋ยวนัทพาไปชมด้านในบ้านนะคะ ในตัวบ้านนะคะ ในโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่จอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถได้ สอง คันนะคะ แล้วก็บ้านที่นี่นะคะ ก็สามารถเดินได้รอบตัวบ้านค่ะ หลังนี้นะคะก็จะอายุ สิบ ปีนะคะ เป็นบ้านที่เรารีโนเวทไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูทางเข้าตรงที่จอดรถนะคะ ซื้อของเข้ามาก็เข้ามาทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านเปล่านะคะ แล้วก็ตัวผนังบ้านนะคะ ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ living room ค่ะ ก็จะมีอยู่ สอง โซนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนรับแขกนะคะ ก็ซึ่งมีประตูนะคะ ออกไปตรงหน้าบ้านได้ค่ะ เปิดประตูรับลมนะคะ ชมวิวหน้าบ้านได้นะคะ บ้านก็จะมีผ้าม่านติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โซนด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็จริงๆทำเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างได้นะคะ ติดผนังกั้น หรือว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนของส่วนรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ ก็จะมองเห็นวิวสวนนะคะ ทางด้านหลังบ้านค่ะ บ้านที่นี่นะคะก็จะเน้นเป็นแบบโปร่งๆโล่งๆนะคะ แบบดูสบายตานะคะ เพราะว่าจะมีกระจกรอบตัวบ้านนะคะ ทางนี้ก็จะมีตรงส่วนของห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยค่ะก็จะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำรับแขกอะค่ะ แต่ว่าก็สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะคะ มีโซนแยกเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกไว้ค่ะ แล้วส่วนด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเนี่ยก็จะมีประตูกั้นนะคะ กั้นกลิ่นนะคะ กั้นเสียงนะคะ ระหว่างทำครัวด้านในค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ไว้เรียบร้อยนะคะ มีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีเตานะคะ ด้านนี้ค่ะ แล้วก็มีฮูดให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ก็จะออกไปสู่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ ตัวบันไดนะคะที่เดินเข้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็สามารถเดินได้เต็มเท้านะคะ โซนแรกตรงนี้ก็จะเป็นโซน Family Room นะคะ หรือว่าเป็นโซนอเนกประสงค์ หรือว่าเราจะทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องพระได้เลยนะคะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ เข้าไปดูด้านในค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นห้องที่หน้าห้องเนี่ยหันไปทางด้านหน้าบ้าน ก็คือหันทางทิศเหนือนะคะ หน้าบ้านก็จะร่มเนาะ แล้วก็ตัวบ้านนะคะ ก็ตัวห้องนอนนะคะ ก็จะมีติดตั้งผ้าม่านไว้แล้ว มีแอร์นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ด้วยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำด้านนี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกสองห้องนอนค่ะ ไปดูห้องนอนตรงนี้ก่อนค่ะ เข้ามาห้องนี้ก็เป็นห้องนอนรองนะคะ อีกด้านหนึ่งของตัวบ้านค่ะ ก็เป็นห้องที่มีขนาดถือว่าใหญ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีผ้าม่าน แล้วก็ตัวห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีแยกส่วนแห้งกับส่วนเปียกค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ห้องตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ก็เป็นห้องนอนเช่นกันนะคะ หรือว่าจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องรีดผ้าก็ใดๆได้เลยนะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ด้วย และด้านนี้ค่ะ ก็เป็นห้องน้ำในห้องนอนนี้ค่ะ และสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการนี้นะคะ ก็จะมีคลับเฮาส์นะคะสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะกำลังมองหาบ้านนะคะ ในโซนบางนานะคะ โซนใกล้กับอ่อนนุชหรือว่ามอเตอร์เวย์พระรามเก้านะคะ แล้วก็ใกล้สุวรรณภูมิหรือว่าใกล้ห้างเมกะบางนานะคะ ก็ที่นี่เลยค่ะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ การเดินทางนะคะก็สะดวกสบายนะคะ สามารถติดต่อนัดชมบ้านมาได้ที่นัดนะคะ ที่เพจ Nutty Property Consultant ค่ะ หรือว่าทักแชททักไลน์โทรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ